สวัสดีทักทายยามเช้านะครับ มื้อนี้ก็มาตื่นเต้นอีกแล้ว หาหม่องมัดบ่มี เกาะได้ไหม ดึงไม่ขึ้นก็ไต่เลย ไต่ข้างนี้ถ้าดึงไม่ขึ้น อ่ะ เกาะดู เกาะได้ไหม
พาเล่นยัง ถ้าบ่ขึ้นถอดนี่ออกนี่ก็บ่ขึ้น
มีหูบ่ สี่หามาดึงนะครับ 40 ลงตมแล้ว เดี๋ยวสิลองดึงเบิ่งก่อนนะครับ ครับ บ่ขึ้นเนาะจังซี่ ไปมาสิมิดข้างแล้วครับ มิดไปแล้วข้างหนึ่ง เหลืออีกข้างหนึ่ง หนักกว่าเดิมนะครับ หนักกว่าเก่า คันไต่โซ่ทีแรกนี่ขึ้นแล้วนี่ ถ้าเบิ่งมันสิขึ้นจั่งใดนะครับ
ดึงบ่ขึ้นนะครับ ดันผ่านหน้าเอานะครับ จั่งขึ้น บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ
<laughs>
ผมขับรถ ขากล้องก็บ่ได้เอาไปนะครับ เอา L45 ดันฝั่งจมไปทางบ่จมนะครับ ดันสวนไปจั่งขึ้น
โอเค ไปแล้ว ขึ้นแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ให้นำแหน่เด้อครับ